ท่านศักดิ์สิทธิ์เกินไป เรื่องนี้เป็นเรื่องของลุงเปล่ง ซึ่งเป็นบุคคลยุคต้นวิชาที่ชอบมาเล่าเรื่องราวของหลวงปู่ให้หลวงพ่อธรรมชโยฟังบ่อยๆ อีกทั้งยังเคยมาวัดพระธรรมกาย ตั้งแต่ครั้งยังเป็นทุ่งนาฟ้าโล่งอีกด้วย ลุงเปล่งเป็นทานบดีของวัดปากน้ำที่ชอบมาถวายภัตตาหารกับหลวงปู่ พร้อมกับภรรยาอยู่เป็นประจำ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ลุงเปล่งคุ้นเคยกับหลวงปู่ แต่ทว่าแม้จะคุ้นเคยกับหลวงปู่มากสักแค่ไหน ลุงเปล่งก็ไม่ค่อยจะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สักเท่าไหร่ ที่บอกอย่างนี้ไม่ใช่เพราะลุงเปล่งไม่เคารพหรือลบหลู่หลวงปู่ แต่เป็นเพราะลุงเปล่งไม่ค่อยเข้าใจและตามไม่ทันในเรื่องการทำวิชาของหลวงปู่ โดยลุงเปล่งจะชอบพูดว่า หลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์เกินไป อีกทั้งยังไม่ค่อยเชื่อในอานุภาพวิชาธรรมกายอีกด้วย ด้วยเหตุนี้ ลุงเปล่งจึงเป็นคนพิเศษเพียงคนเดียว ที่แม้ยังไม่เข้าถึงพระธรรมกาย แต่หลวงปู่ท่านก็เอ็นดูและอนุญาตให้เข้าไปในโรงงานทำวิชา ซึ่งก็คือกุฏิของท่าน เพื่อให้ลุงเปล่งได้ประจักษ์ในความศักดิ์สิทธิ์ของวิชาธรรมกายด้วยตัวเอง ทั้งๆที่ในสมัยนั้น ผู้ที่จะเข้าไปในโรงงานทำวิชาได้ ต้องเป็นพวกที่เข้าถึงพระธรรมกายเท่านั้น แต่สำหรับลุงเปล่งแล้ว หลวงปู่จะพาท่านไปที่ประตูของโรงงานทำวิชาแล้วบอกว่า เปล่ง เวลาเองเข้ามานี่ เองเอามือล้วงข้างล่าง แล้วดันไม้อย่างนี้นะ แล้วประตูมันจะเปิดเอง และถ้าเองเข้าไปแล้ว ก็ให้นั่งเฉยๆนะ อย่าส่งเสียงพูดอะไร เพราะเขากำลังทำวิชากัน ซึ่งพอลุงเปล่งลองเข้าไปจริงๆ ท่านก็ออกมาเล่าว่า พอเข้าไปแล้วเราเหมือนคนบ้านะ เพราะไม่รู้เขาพูดอะไรกัน พูดกันอยู่สองคำคือ ทำให้ละเอียด ละเอียดลงไป ละเอียดหรือยัง ซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงก็จะตอบหลวงปู่ว่า ละเอียดแล้วเจ้าค่ะ ถ้าเป็นพระก็จะตอบว่า ละเอียดแล้วครับ คือฟังแล้วไม่เห็นจะมีอะไร มีแต่คำว่าละเอียด และพอหลวงปู่ถามพวกที่ทำวิชาว่า สว่างหรือยัง เขาก็ตอบออกมาว่า สว่างแล้วเจ้าค่ะ จากนั้นหลวงปู่ก็บอกลุงเปล่งว่า เปล่ง ไหนเองลองออกไปดูซิท้องฟ้าสว่างหรือยัง ซึ่งลุงเปล่งก็ได้แต่ไม่เข้าใจ คือไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรกัน แต่พอเปิดประตูออกมาดูนอกโรงงานทำวิชา ทันใดนั้น ลุงเปล่งก็เห็นท้องฟ้าสว่างจ้าเลย แต่ลุงเปล่งก็แค่นึกในใจว่า เอ ตอนเราเข้ามาวัดใหม่ๆ ท้องฟ้ายังมืดตื้ออยู่เลย มืดจนน่ากลัว เอ๊ะ แต่ทำไมตอนนี้มันสว่างจ้าเลย จากนั้นก็กลับเข้ามารายงานหลวงปู่ทั้งๆที่ยังงงไม่หายว่า สว่างแล้วครับ ซึ่งพอหลวงปู่ฟังเสร็จ ท่านก็นิ่งๆต่อไปโดยไม่พูดอะไร จากนั้นลุงเป่งก็คิดในใจว่า เรานั่งมาตั้งนานแล้ว ไม่เห็นจะมีอะไร มีแต่พูดคำว่าละเอียด ออกไปดีกว่า ขืนอยู่ในนี้ต่อไปบ้ากันพอดี ในช่วงนั้น นอกจากลุงเป่งจะยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการทำวิชาแล้ว ลุงเปล่งยังเชื่อและศรัทธาในวิชาโหราศาสตร์อีกด้วย เพราะในช่วงที่ลุงเปล่งหัดเป็นหมอดู ท่านจะชอบมาอวดคุยให้หลวงปู่ฟังว่า ตำราโหราศาสตร์มันดีอย่างนั้นอย่างนี้แม่นอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งพอหลวงปู่ฟังเสร็จ ท่านก็บอกว่า สู้สัมมาอรหังไม่ได้หรอกวะ เพราะเป็นทางมรรคผลนิพพาน ก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ แถมยังยืนยันความเชื่อของตัวเองอยู่ดี คือเมื่อลุงเปล่งมาหาหลวงปู่ทีไร ก็จะบอกแต่ว่าโหราศาสตร์แม่นอย่างนั้นอย่างนี้อยู่เรื่อย จนหลวงปู่รำคาญ จึงพูดกลับไปว่า เปล่ง ข้าให้เองดูแม่นสัก10 ปี คือในช่วง10 ปีนี้เองจะแม่นมากทีเดียว แต่หลังจากนั้นตอนท้ายของชีวิตนี่ เองจะจำได้แค่สัมมาอรหัง วิชาอย่างอื่นเองจะลืมหมดเลย ซึ่งตอนนั้นไม่ว่าหลวงปู่จะพูดยังไงลุงเปล่งก็ไม่เชื่อ หนำซ้ำยังไม่คิดว่าจะเป็นไปได้เลย เพราะช่วงนั้นลุงเปล่งเป็นหมอดูที่แม่นมาก คือแม่นในระดับเทพเรียกทวด เพราะไม่ว่าลุงเปล่งจะจับตำราไหนมาอ่าน ก็เข้าใจทะลุปรุโปร่งหมด แถมยังแตกฉานถึงขนาดเขียนตำราหมอดูเองได้ แต่หลังจาก10 ปีผ่านไปเท่านั้นเอง ลุงเปล่งเกิดเป็นอะไรไม่ทราบ ทายใครก็แค่เกือบถูก ซึ่งก็แปลว่าไม่ถูก แถมไม่แม่นเหมือนเก่า เพราะที่เคยศึกษามา มันลืมไปจริงๆ ซึ่งลุงเปล่งบอกว่าที่พอจะจำได้บ้าง ก็เป็นพวกคาถาอาคม ลุงเปล่งก็เลยเกิดอาการเสียเซลฟ์ เพราะดูดวงใครก็ไม่ถูก จึงกลับมากราบเรียนถามหลวงปู่ว่าเพราะอะไร ทำไมมันดูไม่แม่น ซึ่งท่านก็ตอบลุงเปล่งไปว่า ก็มันครบ10 ปีแล้วนี่หว่า ซึ่งพอลุงเปล่งนับเวลาดูท่านก็ต้องทึ่ง เพราะเมื่อนับเวลาดูแล้ว มันเลย10 ปีไปแค่1 วันเท่านั้นเอง ลุงเปล่งก็เลยกลายเป็นหมอดูที่ดูไม่แม่นแล้ว และที่น่าทึ่งมากไปกว่านั้น คือในบั้นปลายชีวิตของลุงเปล่ง ก็เป็นไปตามที่หลวงปู่บอกไว้เป๊ะเลยคือ ลุงเปล่งบอกว่าเป็นไงก็ไม่รู้คาถงคาถาหมอดงหมอดูอะไรที่เคยเรียนมามันลืมไปหมดเลย เหลือแต่สัมมาอรหังอย่างเดียวจริงๆ ซึ่งทำไมมันลืมก็ไม่รู้เหมือนกัน ทั้งๆที่พยายามนึกแล้ว แต่นึกยังไงก็นึกไม่ออก ซึ่งภรรยาลุงเปล่ง เล่าให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยฟังที่อาคารดาวดึงส์ว่า คุณเปล่งเขาจำอะไรไม่ได้เลย จริงอย่างที่หลวงพ่อพูดไว้ไม่มีผิด คือไม่รู้คุณเปล่งแกเป็นอะไร เขาบอกจำอะไรไม่ค่อยได้ เหลือแต่สัมมาอรหังอย่างเดียวเท่านั้น จากการที่ลุงเปล่งไม่ค่อยเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ เลยทำให้มีคนไปถามลุงเปล่งว่า ทำไมถึงไม่ค่อยเชื่อหลวงพ่อ ซึ่งลุงเปล่งก็จะตอบทันทีเลยว่า ก็จะให้เชื่อได้ยังไง เพราะเคยเห็นเกจิอาจารย์แทบทุกคน เวลาเขาจะทำของขลัง หรือทำอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไร เขาจะมีพิธีรีตอง จะต้องท่องคาถา ต้องเขียนเลขสักยันต์ หรือไม่ก็เป่าเสกอะไรสักอย่างเพื่อให้มันศักดิ์สิทธิ์ แต่นี่ไม่เห็นหลวงพ่อท่านทำอะไรเลยสักอย่าง คือพอเราพูดหรือขออะไรเสร็จ แป๊บเดียวยังไม่ทันอะไรเลย หลวงพ่อท่านก็พูดกลับมาว่าเรียบร้อยแล้ว หรืออย่างขณะที่หลวงพ่อกำลังนั่งฉันอยู่ พอมีญาติโยมเข้ามาขอบารมีให้ท่านช่วยอะไรสักอย่าง ท่านก็ทำแค่ส่งเสียงอืออือ แถมอือไปฉันไปอีกต่างหาก อย่างมีอยู่ครั้งหนึ่ง ลุงเปล่งก็ขนเอาผ้าเช็ดหน้าที่พิมพ์รูปหลวงปู่ ที่ทำไว้แจกญาติโยมที่มาร่วมงานมุทิตาหลวงปู่ในครั้งที่ท่านได้รับเลื่อนสมณศักดิ์ เป็นจำนวนร้อยๆผืน มาให้หลวงปู่ช่วยทำให้ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งลุงเปล่งก็เอาไปวางไว้ข้างๆสำหรับอาหารของหลวงปู่ เพราะหลวงปู่ว่าให้วางไว้นั่น แล้วท่านก็นั่งฉันไปเรื่อยๆ และพอฉันเสร็จ ท่านก็บอกลุงเปล่งว่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ็งยกออกไปได้เลย พอลุงเปล่งเห็นดังนั้น แทนที่จะอเลิศดีอกดีใจ กลับขัดอกขัดใจมาก อีกทั้งยังรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาทันที เพราะมองว่าหลวงปู่ไม่ยอมทำอะไรให้สักอย่าง คิดว่าหลวงปู่ท่านไม่ยอมเสกผ้าเช็ดหน้าให้ และเมื่อคิดดังนี้ก็เลยเอาผ้าเช็ดหน้านั้น เที่ยวไล่แจกญาติโยมจนหมดเกลี้ยง ไม่เหลือเลยแม้แต่ผืนเดียว แถมไม่ยอมเก็บไว้เป็นของตัวเองเลยสักผืน เพราะมัวแต่คิดว่าผ้าเช็ดหน้าทั้งชุดนี้จะศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร เพราะหลวงปู่ท่านไม่ยอมเสกให้ แต่ที่ไหนได้ หลังจากที่ลุงเปล่งแจกเขาจนหมดแล้ว ไม่นานต่อมา ปรากฏว่ามีคนเจออานุภาพมากมาย อีกทั้งยังมาเล่าเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของผ้านั้นให้ลุงเปล่งฟัง ว่าเจออานุภาพอย่างนั้นอย่างนี้ เช่นบางคนไปทดลองเอาปืนยิงผ้า ซึ่งปรากฏว่าปืนพังไปเลย คือยิงไม่ออก ด้วยเหตุนี้เลยทำให้ลุงเปล่งนึกเสียดายขึ้นมาทันที จนพูดออกมาว่า ตายแล้วตายแล้วไม่มีแล้ว แจกเข้าไปหมดแล้ว และพอลุงเปล่งมารู้ทีหลังว่า ผ้าเช็ดหน้านั้นศักดิ์สิทธิ์ ลุงเปล่งก็เกิดคาใจขึ้นมาว่า อยู่ๆผ้าเช็ดหน้าเกิดศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้อย่างไร ในเมื่อหลวงปู่ไม่ได้เสกไม่ได้เป่าอะไรเลย ด้วยความคาใจอย่างแรงนี้เอง ลุงเปล่งก็เลยเข้าไปถามท่านว่า หลวงพ่อทำยังไงหรือครับ ไม่เห็นเสกเป่าอะไรกับเขาเลย แล้วทำไมเขาเอาไปยิงแล้วยิงไม่ออก ซึ่งหลวงปู่ก็ตอบแบบนิ่งๆว่า ก็นึกๆเอา ลุงเปล่งก็ถามต่ออีกว่า นึกยังไง หลวงปู่ก็ตอบเพิ่มว่า ก็นึกในตำแหน่งที่นึกๆแล้วมันจะสำเร็จสิ ซึ่งก็คือศูนย์กลางกายฐานที่7นั่นเอง และนี่ก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ลุงเปล่งชอบพูดว่า หลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์เกินไป คือดูภายนอกเหมือนหลวงปู่ท่านไม่ทำอะไร แต่จริงๆท่านทำงานภายในตลอดเวลา จนเป็นเรื่องปกติธรรมดาของท่าน จึงทำให้ท่านเป็นมหาปูชนียาจารย์ที่ศักดิ์สิทธิ์ และมีอานุภาพอันไม่มีประมาณ หรืออีกคราวหนึ่ง ลุงเปล่งและภรรยาได้ไปถวายภัตตาหารเพลกับหลวงปู่และคณะพระภิกษุสงฆ์ที่วัดปากน้ำ และพอหลวงปู่ฉันเสร็จ ท่านก็พูดกับลุงเปล่งว่า พระจะให้พรแล้วนะ เดี๋ยวพระพุทธเจ้าท่านเสด็จลงมานี่นะ เองจะเอากี่องค์ เดี๋ยวให้ท่านมาให้พรเองสัก10,000 องค์ ศักดิ์สิทธิ์นัก อธิษฐานเอาเลยนะ เองอธิษฐานเอา ศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวท่านมา10,000 องค์ แถมท่านยังย้ำอีกว่ามาแน่นอน พอลุงเปล่งฟังหลวงปู่พูดอย่างนี้ ก็เกิดอาการเป็นงงไม่เข้าใจ และคิดในใจว่า เราคงบ้าแน่ ท่านพูดอะไรของท่านก็ไม่รู้ พระพุทธเจ้าจะเสด็จลงมาให้พรได้ยังไง ซึ่งการที่ลุงเปล่งคิดอย่างนี้ เนื่องจากลุงเปล่งไม่เข้าใจเรื่องการทำวิชา ก็เลยไม่เข้าใจความหมายที่หลวงปู่พูด แต่ถ้าพวกที่ทำวิชาเป็นได้มาฟัง ก็จะเข้าใจทันทีว่า การอาราธนาพระพุทธเจ้ามาแค่10,000 องค์ เป็นเรื่องที่ง่ายนิดเดียว หรือเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งนอกจากลุงเปล่งจะไม่เข้าใจคำพูดที่หลวงปู่พูดแล้ว ลุงเปล่งก็ยังมีแนวร่วมคือภรรยาของลุงเปล่งที่มาด้วยกัน และไม่เข้าใจสิ่งที่ท่านพูดเหมือนกัน ซึ่งภรรยาลุงเปล่งบอกว่า ไม่รู้ว่าหลวงพ่อท่านพูดอะไรของท่าน เราก็เลยอธิษฐานส่งเดชไป เพราะตอนนั้นไม่คิดว่าท่านจะศักดิ์สิทธิ์จริง เพราะหลวงพ่อท่านก็แค่พูดนิ่งๆเฉยๆ อีกทั้งยังไม่เห็นมีพิธีรีตองอะไร เราก็เลยนึกว่าไม่มีอะไร และจากการที่ลุงเปล่งไม่ค่อยเข้าใจ และไม่ค่อยเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่นี่เอง ลุงเปล่งก็เลยไม่เคยคิดที่จะอธิษฐานขออะไรที่มันใหญ่โตมาก คือแทนที่ลุงเปล่งจะอธิษฐานขอให้เป็นมหาเศรษฐีระดับโลก มีเงิน มีกินมีใช้เหลือเฟือ จะได้ไม่ต้องมาทำมาหากินอีกแล้ว แต่กลับคิดและอธิษฐานขอแค่ว่า ให้ได้ทำงานอยู่บริษัทบอเนียวไปจนกว่าบริษัทจะเจ๊ง ซึ่งนั่นก็หมายถึงลุงเปล่งอยากจะทำงานไปให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เนื่องจากบริษัทบอเนียวเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงสูงมาก แต่แม้บริษัทบอเนียวจะมั่นคงขนาดไหน แต่สิ่งที่ไม่มั่นคงก็คือสถานภาพของลุงเปล่ง เพราะลุงเปล่งทะเลาะกับหัวหน้าที่เป็นฝรั่งทุกวัน ท่านก็เลยกลัวว่าจะโดนไล่ออก เพราะคนที่ทะเลาะกับฝรั่ง โดนไล่ออกไปกันหลายคนแล้ว คือถูกยื่นซองขาว จนซองขาวข้ามหัวไปข้ามหัวมา ซึ่งลุงเปล่งก็กลัวมากว่าตัวเองจะต้องเป็นรายต่อไป ส่วนคุณป้าที่เป็นภรรยาของลุงเปล่งก็พอกัน สมกับเป็นภรรยาของลุงเปล่งจริงๆ คือแทนที่จะอธิษฐานขออะไรใหญ่ๆโตๆ ก็อธิษฐานขอแค่ให้มีตึกสักหลัง แถมยังบอกว่า เอาไม่ต้องใหญ่ ขอหลังเล็กๆ ที่พอมีบริเวณสนามหญ้านิดหน่อย มีรั้วแค่นี้ก็พอแล้ว และพอลุงเปล่งและภรรยาอธิษฐานเสร็จ หลวงปู่ท่านก็พูดย้ำเพิ่มความมั่นใจให้อีกว่า ที่อธิษฐานนี่นะ สำเร็จทุกอย่าง เอาให้ตั้งใจรับพร ซึ่งพอท่านขึ้นยะถาให้พรจนจบ ขณะที่ท่านลุกเดินเข้าโรงงานทำวิชา ท่านก็ยังหันหน้าไปย้ำลุงเปล่งอีกว่า เปล่งเอ้ย สิ่งที่เองอธิษฐานน่ะสำเร็จ แต่ลุงเปล่งก็ไม่ถึงกับเชื่อหลวงปู่ เพราะหลังจากนั้นลุงเปล่งก็ยังมากราบเรียนหลวงปู่อยู่เรื่อยๆ ว่าหลวงพ่อครับ เขาจะไล่ผมออกแล้วครับ เพราะผมทะเลาะกับฝรั่งหนักขึ้นทุกวันทำยังไงดีครับ แต่พอหลวงปู่ฟังดังนั้น ท่านก็บอกว่า เออ เดี๋ยวข้าจะฝากเขาให้ ซึ่งทันทีที่ลุงเปล่งได้ฟังประโยคนี้ ลุงเปล่งก็ยิ่งงงใหญ่เลย และเพื่อให้หายงง จึงรีบถามหลวงปู่กลับว่า เขาไหนครับ แต่ท่านก็นิ่งๆไม่ยอมตอบอะไร เพราะต่อไปลุงเปล่งก็ไม่รู้เรื่อง แต่เรื่องมันก็ไม่จบง่ายอย่างนั้นหรอก เพราะวันต่อๆมาลุงเปล่งก็ร้อนรนมากราบเรียนหลวงปู่ใหม่อีกว่า หลวงพ่อครับ ซองขาวมันใกล้เข้ามาแล้วนะหลวงพ่อ ผมทะเลาะกับฝรั่งหนักเลย ซึ่งพอหลวงปู่ได้ยินท่านก็บอกอีกว่า เออ ไม่เป็นไรหรอก ข้าฝากเขาไว้แล้ว ซึ่งการที่หลวงปู่ตอบอย่างนี้ทำให้ลุงเปล่งงงหนักเข้าไปอีกว่า เขาไหน ใครคือเขา แต่พอลุงเปล่งพยายามถามหลวงปู่ทีไรท่านก็ไม่ยอมตอบสักที ก็เลยทำให้ลุงเปล่งนึกถามตัวเองในใจว่าเขานี่คือพวกอธิบดี หรือปลัดกระทรวงอะไรหรือเปล่า ต่อมาจนกระทั่งหลวงปู่มรณภาพไปแล้ว ลุงเปล่งก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาที่หลวงปู่ว่าคือใคร แต่ตอนหลังลุงเปล่งมารู้คำเฉลยว่าเขาคือใครก็ตอนที่ได้มากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยและคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง และหลังจากรู้แล้ว ลุงเปล่งก็ได้เรียนถามคุณยายอาจารย์ใหญ่เลยว่าแล้วทำไมตอนนั้นหลวงปู่ท่านไม่บอกล่ะ คุณยายท่านก็ตอบกลับว่าถ้าไปบอกตอนนั้นคุณก็ไม่เชื่อ ขอย้อนกลับมาเรื่องที่ลุงเปล่งทะเลาะกับฝรั่งต่อเพราะเรื่องนี้มันแปลกมากอีกทั้งยังน่าอัศจรรย์ใจสุดๆคือ หลังจากที่หลวงปู่ฝากเขาไว้แล้ว ไม่ว่าลุงเปล่งจะทะเลาะกับนายฝรั่งมากขนาดไหนก็ไม่โดนไล่ออกสักที ทั้งๆที่พวกที่ทะเลาะกับฝรั่งน้อยกว่าลุงเปล่งตั้งเยอะ กลับถูกยื่นซองขาวให้ออกกันไปหมดแล้ว และสุดท้ายก็เป็นไปตามที่ลุงเปล่งอธิษฐานไว้จริงๆ คือได้ทำงานอยู่ที่บริษัทบอร์เนียวนานสมใจอยาก เพราะนานจนกระทั่งบริษัทบอร์เนียวเปลี่ยนเจ้าของไปจริงๆส่วนคุณป้าที่เป็นภรรยาของลุงเปล่งก็เช่นกัน สุดท้ายก็ได้บ้านตึกหลังเล็กๆมีสนามหญ้าหน่อยๆจริงๆอยู่แถวเทเวศ ซึ่งคุณป้าก็พูดว่า หากรู้ว่าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้ รู้งี้อธิษฐานขอบ้านให้มันใหญ่ๆโตๆไปเลยดีกว่า ส่วนเรื่องที่น่าทึ่งอีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นตอนที่ลุงเปล่งพาภรรยามาถวายภัตตาหารเพลที่วัดปากน้ำ ซึ่งพอเลี้ยงพระเสร็จหลวงปู่ท่านก็เห็นในที่ของท่านว่า จะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับภรรยาของลุงเปล่ง ก็เลยทำให้หลวงปู่บอกภรรยาลุงเปล่งว่า เดี๋ยวคอยเดี๋ยวอย่าพึ่งไปไหน จากนั้นหลวงปู่ท่านก็หายเข้าไปในโรงงานทำวิชาประมาณครึ่งชั่วโมง พอออกมาท่านก็บอกว่า ต่ออายุให้แล้ว ซึ่งพอภรรยาลุงเปล่งฟังดังนั้นท่านก็งงและรำพึงว่าเอ๊ะเราก็แข็งแรงดีไม่ได้เจ็บได้ป่วยอะไร ทำไมหลวงพ่อมาบอกว่าต่ออายุให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งต่อมาหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วัน ก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้คือภรรยาลุงเปล่งโดนหมาบ้ากัดทำเอาเกือบตายแต่ในที่สุดก็รอด จึงทำให้ภรรยาลุงเปล่งถึงกับบอกว่า นี่ถ้าหลวงปู่ไม่ต่ออายุให้สงสัยตายไปแล้ว และนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ที่ลุงเปล่งกับภรรยาได้ประจักษ์กับตัวเองซึ่งเป็นเรื่องมหัศจรรย์เหนือความคาดหมาย ทำให้ท่านทั้งสองเกิดอาการคาดไม่ถึงแทบทุกเรื่อง จนท่านทั้งสองชอบพูดเน้นๆย้ำๆอยู่บ่อยๆว่า หลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์เกินไป